เด่นคุณคว้าช่อดอกไม้ได้เผยแล้วพร้อมแต่งนางเอกคนนี้หรือยัง เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนายแบบมากความสามารถที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับด่นคุณ งามเนตร ดารานักแสดงหนุ่มที่เป็นขวัญใจเหล่าบรรดาสาวๆทั้งประเทศเลยทีเดียว เรียกได้ว่าทำเอาแฟนสาวถึงกับกุมขมับเมื่อเผยคลิปหวานใจด่นคุณ งามเนตร พังงานแต่งอายว่านใช้โดยกระโดดพุ่งไปรับช่อดอกไม้กลางงานแต่งล่าสุดมีโอกาสเจอตัวหนุ่มเด่นคุณเลยไม่พลาดที่จะถามเรื่องนี้ ซึ่งเจ้าตัวเผยว่าทำไมหลายคนมองว่าผลีผามขนาดนั้น จริงๆเป็นความใฝ่ฝันของผมทุกงานแต่งเลย เวลาไปงานแต่งใคร ผมจะอยากได้ดอกไม้ แต่เวลาไปงานแต่งเขาก็จะให้แต่ผู้หญิงออกไปรับหน้าเวที แต่นี่ผมดีใจมากที่งานแต่งของพี่อาย อายกมลเนตรให้ผู้ชายรับดอกไม้ด้วย บอกเรื่องของล่อตาล่อใจก็มีส่วนหนึ่ง บางคนเข้าใจว่าเราอยากได้โทรศัพท์อย่างเดียว แต่ไม่ใช่นะ ดอกไม้ตอนนี้ผมเอาแช่ไว้ในช่องฟีดใจเราอยากได้แค่ดอกไม้จะเก็บเอาไว้ ตราบที่มันจะเก็บไว้ได้ ของงานแต่งพี่อายคือพี่อายเป็นนักแสดงคนแรกที่เจอกัน และอยู่รอบตัวกันมาโดยตลอด คุยไลน์เล่นละครด้วยกัน เราได้ดอกไม้ เขาก็ไม่ว่าอะไร เรื่องดอกไม้สำหรับแกรนน่าจะเป็นเรื่องปกติ รอถามเวลาออกงานคู่ด้วยกันดีกว่า ส่วนที่ได้รับดอกไม้ในงานแต่ง แล้วคนบอกว่าจะได้แต่งงานคนต่อไป อันนี้คือเจตนาผมแค่อยากได้ดอกไม้ เรื่องแต่งงานไม่ได้สนใจ ถามว่าพร้อมไหม คือตอนนี้เรายังไม่พร้อม ตอนนี้มีความสุขมากที่ได้ออกไปถ่ายละคร ทำสิ่งต่างๆ ยังไม่พร้อมมีครอบครัว ต่างคนต่างทำงานไปก่อน ชีวิตคู่มันปุบปับไม่ได้ คลิปที่แกรนเดอะสตาร์โพสต์เขาไม่ได้อายหรอก แต่เป็นสายคอนเทนต์ ชอบมาขอคลิปนั่นนี่ ถูกเขาบังคับตลอด ให้เต้นทำเทนต์ลั่นไม่กลัวแฟน บอกกลัวหมาดีกว่า ยอมรับช่วงนี้มีเวลาอยู่ด้วยกันน้อย เพราะต่างคนต่างทำงาน คบมา 5 ปี แฮปปี้ แต่ละช่วงเวลาแต่ละปีแตกต่างกัน ปีที่ 5 จะเป็นการให้ความสำคัญเรื่องงานมากกว่า แต่เอาใจใส่เรื่องการใช้ชีวิตกันมากขึ้นขำขอเก็บไปเป็นการบ้านเรื่องหวานออกสื่อ ด้านวันเกิดแกรนที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าน้อยไปหน่อย เพราะด้วยโควิดซากลับมาถ่ายละครได้ ช่วงโควิดต่างคนก็ต่างได้รับผลกระทบ แต่แกรนเขาก็เข้าใจที่ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไร ถามว่าโมเมนต์เมื่อก่อนเด่นไหมคือแต่เมื่อก่อนเค้กก็ 25 บาท สำหรับเราเน้นความรู้สึก แต่ก็ไม่หรอก เพราะวันหนึ่งมีโอกาสเราก็จะชดเชยให้เขา เขาโตแล้วเข้าใจ